สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่น้องยุ้ยได้แกะกล่องเครื่องพ่นปูนฉาบไฟสามเฟสไอเมอร์รุ่น KOINE สี่ไปแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าถ้าคลิปนี้เราจะใช้ไฟ single phase หรือไฟบ้าน ที่ใช้กับงานซ่อมแซมอาคารสถานที่หรืองานก่อสร้างต่างๆ เราจะใช้เครื่องพ่นปูนฉาบไอเมอร์รุ่น single phase รุ่นไหนดีนะ น้องยุ้ยได้คำตอบแล้วค่ะ มาดูกันเร็ว นี่ก็คือเครื่องพ่นปูนฉาบไอเมอร์รุ่น KOINE สามนะคะ ไฟ single phase เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างเครื่องพ่นปูนฉาบไฟสามเฟสและไฟ single phase กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไฟสามเฟสของเราก็จะมีมอเตอร์จานจ่าย และมอเตอร์ผสมปูนค่ะ ส่วนไฟ single phase นะคะ เราก็จะมีมอเตอร์หนึ่งตัว จะใช้งานร่วมกับจ่ายปูนและผสมปูนอยู่ในตัวเดียวกัน จุดนี้นะคะทำให้เครื่องพ่นปูนฉาบไฟ single phase เหมาะกับการใช้งานบ้าน เพราะกินไฟน้อยค่ะ แล้วนี่ก็คือใบผสมปูนหรือมิกเซอร์ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นใบของไฟ single phase ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นใบของไฟสามเฟสค่ะ เรามาดูไฟ single phase นะคะ ฐานตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าที่ลำเลียงปูนค่ะ แทนจานจ่าย ส่วนท่อนบนนะคะจะทำหน้าที่ผสมปูนค่ะ ข้อแตกต่างตัวต่อไปนะคะก็คือโรเตอร์สเตเตอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโรเตอร์สเตเตอร์ของไฟสามเฟสค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของไฟ single phase ค่ะ โรเตอร์ตัวนี้นะคะถูกออกแบบมาให้เล็กลง เพื่อที่จะใช้กับกำลังไฟที่น้อยลงด้วยได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นลูกยาง ลูกยางอันนี้นะคะสามารถปรับได้ ปรับได้หมดเลยนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานค่ะ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ power plug ค่ะ power plug ที่ให้มาทั้งสองรุ่นนี้จะเป็น power plug แบบ safety ค่ะ คือกันน้ำและก็ล็อกได้ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะให้ดูของ power plug ไฟสามเฟสก่อน จะเป็นสีมาตรฐานคือสีแดงค่ะ power plug ด้านในจะเป็นไฟสี่คอค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ power plug ของ single phase มาตรฐานของเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ power plug ด้านในก็เป็นไฟสามคอค่ะ แล้วนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ของทั้งสองเครื่องค่ะ อันนี้อุปกรณ์ของไฟสามเฟสค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ของไฟ single phase ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆที่แตกต่างกันเราก็ได้พูดไปหมดแล้วนะคะ ส่วนพวกนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะ